โอเคทุกคนครับ สวัสดีทุกคนครับผมเรียบร้อยครับ เจ้าแคทไหลตกอีกแล้วครับทุกคนครับ โอ้โห สดสดร้อนร้อนๆเมื่อกี้เลยครับผมแม่มันไหลตกได้ไงเนี่ย โอ้โหแม่โคลนมีไหลด้วยเหรอ <laughs> แม่มันต้องมีช็อตเด็ดกันบ้างแหละนะครับผมช็อตเด็ดครั้งที่เท่าไหร่แล้วนี่ โอเคผมจะลองเดินขึ้นดูครับผมว่ามันจะขึ้นได้ไหม โอ้โหสบายครับผม <laughs> โอ้โหเอ้ยถือว่าแรงอยู่ ถือว่าแรงอยู่นะครับผมแม่ขึ้นได้ครับผมวันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเอาภารกิจเอ่อเป็นภารกิจรถปูนนะครับผมนะครับผม เออวันนี้เจ้าแคทขึ้นง่ายเว้ย <laughs> ปกติมันดึงดึงมัน ดึงมันสิบรอบนั่นแหละเออนะครับเพราะว่ามันจำกัดความลึกไงมันก็เลยขึ้นง่ายนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเราจะไปเอารถบดมาผมก็มีแค่นี้แหละนะครับ เจ้าแคท <laughs> ช็อตเด็ดนะก็มีแค่นี้แหละนะครับโอ้โหแต่ว่าไม่ไม่มีช็อตเด็ดตอนมันไหลนะโอเค เราจะไปเอารถบดมาผมรถบดเราก็จะอยู่จอดอยู่ตรงนี้เลยครับผมเราก็จะวิ่งไปเลยนะเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลกันนะครับก็งานเดิมก็อยู่ตรงนี้ครับผมไป เดี๋ยวเราวิ่งไปเลยครับผม ความเร็วก็ประมาณสิบนะผมก็เท่ากับแมคโครนั่นแหละ หรือไม่หรือเร็วกว่าแมคโครเออเท่าแมคโครเลยครับผม นะผมก็วิ่งเท่าแมคโครเลยครับ <laughs> ความเร็วนะไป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 ครับผม โอ้ยแต่ว่าความเร็วมันไม่ลดนะเวลาเลี้ยวนะครับโอเคไป โอ้โห ชิวๆเลยครับผมชิวๆเลยเออเราก็ว้าไปที่หน้างานได้นี่หว่าโง่หรือโง่หรือโง่นี่ โง่หรือโง่นี่ครับผมโอเคเราก็จะบดบริเวณตรงนี้เลยแล้วกันนะผมบดไปเลยบดไปโลดครับผมเยียกโอเคแล้วก็กดเปิดสั่นสะเทือนก่อนนะ สั่นสะเทือนเสร็จแล้วเราก็วิ่งบดเลยผมวูนวูนวิ่งบดไปเลยวิ่งบดไปเลยโอเคถอยถอยถอย เฮ้ยชิบหายแล้วตรงนี้มันจะบดได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยถอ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 ยดิลูกพี่เอาชิบหายแล้วมันจะขึ้นได้ไหมนี่ ถอยถอยโอ้มันยิ่งบอกถอยยิ่งเดินหน้าถอย ถอยโอ้ชิบหายแล้วไงทุกคน <laughs> จากจะเป็นช็อตเด็ดเจ้าแคทเป็นช็อตเด็ดรถบดซะแล้วนะถอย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 เออได้อยู่ได้อยู่นะผมได้อยู่ โอ้มันแรงอยู่นะเนี่ยจะว่าไปเนี่ยโอ้โหอย่าดูถูกรถบดนะครับนี่มันแรงอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราบดบริเวณตรงนี้ก่อนละกันนะครับ อย่าอย่าดูถูกรถบดนะอย่าดูถูกรถบดนะแรงมากนะผม โอ้โหแรงกันนะเนี่ยรถบดเนี่ยโอ้โหเอาแล้วผมไปเรื่อยๆครับผม บดไปเรื่อยๆครับบดไปเรื่อยๆนะครับผมก็ผมชอบรถบดนะชอบชอบชอบการเอ่อมุมมองภายในรถบดนะครับ อีวูเอ่อตอนนี้ก็ปิดสั่นสะเทือนเรียบเรียบร้อยผมมันปิดให้เองอัตโนมัตินะถ้าเราถ้าเราวิ่งมาที่ถนนนะมันจะปิดนะครับ ไปผมไปครับบดไปเรื่อยๆผม มาบดมาเรื่อยๆนะครับผมอีโอเคอย่าดูถูกรถบดนะแรงเหมือนกันนะเนี่ย แม่แรงกันนะครับโอ้โหแรงถือว่าถือว่าค่อนข้างแรงนะทุกคนนะมันแบบว่าถอยขึ้นตรงนี้สบายเลยนะ อีโอเคผมขอบทตรงนี้เลยแล้วกันนะ ขึ้นได้นะขึ้นได้เนี่ยคอยดูมันจะขึ้นให้ดู ขึ้นได้หรือเปล่าอือเดี๋ยวบิดช่วยผมบิดช่วยนะ เนี่ยขึ้นได้นะผมโอ้โห อย่าดูถูกรถบดเป็นเด็ดขาดเออ แรงมากครับผมแรงมากนะรถบดเนี่ยโอ้ยไม่ใช่ว่าไม่แรงนะ โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ แรงจริงแรงจัง <laughs> แรงมากๆครับทุกคนโอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหอะไรจะ ป่านนี้ครับสุดยอดจริงๆ <laughs> นะผมโอเคโอเคนะผมโอเค แล้วก็เหลือบทนิดหน่อยครับผม อ่าบทเสร็จแล้วก็จะไปเอารถเอ่อรถอะไรวะรถเอ่อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันปิดสั่นสะเทือนทำไมเนี่ย อืมมันเหลือบทฝั่งนี้ครับผมก็เดี๋ยวผมจะบดให้หมดไปเลยนะครับ โอเคโอเคนะครับผมเอียกโอเค อูนโอเคอย่าอย่าอย่าตกนะทางหลังอย่าตกข้างหลังอย่าตกเออข้างหลังอย่าตกเออ โอเค เออผมก็ไม่รู้ว่าตัวตัวบทเนี่ยมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เอ่อน่าจะน่าจะมีแค่ล้อหลังนะเป็นตัวขับเคลื่อนนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ปั๊บโอเค อ๋อมันเหลือตรงนี้ด้านล่างเนี่ยที่มันยังไม่มันบดไม่ได้นะมันบดไม่ได้นะมันก็เลยเหลือเปอร์เซ็นต์อีกนิดนึงนะครับ โอเคครับผม อ่าบดเสร็จผมก็จะไปเอาตู้คอนเทนเนอร์มาเลยนะผมตู้ไปเอาตู้คอนเทนเนอร์มาเลย นะครับผมไปบดไปเรื่อยๆผมอ๋อตรงนี้ อืมกดข้ามดีไหม แต่ว่ามันจะเสร็จแล้วนะแต่ว่ามันจะเสร็จแล้วนะครับ โอเคผมก็บดไปเรื่อยๆนะบดไปเรื่อยๆก่อน <laughs> หินหายหมดแล้วทุกคน <laughs> หินเดียวมันลอยหายหมดแล้วนะครับ หินหายหมดแล้วผมปื๊บเสร็จสักทีแล้วพี่ โอเค โอเคเสร็จเรียบร้อยผมไม่เสร็จก็ต้องเสร็จแล้ววะ <laughs> เพราะว่าหลอดมันเต็มแล้วผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคผมเรียบร้อยผม ก็ได้ตังค์เรียบร้อยนะครับผม โอเคแล้วก็ไปเอาตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดสี่ตู้โอ้โห โอ้โหมันจะเยอะไปไหนเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดสี่ตู้ครับผมอ่าเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ยห้านาทีครับผม อืมตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดสี่ตู้ครับทุกคนครับโอ้โหมันต้องเอาเครนมาด้วยไหมนี่ เออเดี๋ยวเอารถคันนี้ไปดีกว่านะผมเอารถคันนี้ไปก่อนดีกว่านะครับ ก็ ตู้คอนเทนเนอร์ก็จะอยู่ตรง ตรงนี้ครับผมมาเดี๋ยวเรา warp ไปที่บ้านกันเลยแล้วกันนะ นะผมแล้วก็เอาเอ่อ เอารถเอ่ออีกคันหนึ่งมาด้วยนะผมเอารถคันนี้แล้วก็เอารถลากอีกคันหนึ่งมาด้วยนะครับ อืมรถลากคันเอาคันนี้เข้าไป นะครับผมแล้วก็ออกมาเออมันจะ warp มาที่มันจะ warp มาที่เมืองสามนะครับ แล้วก็เอาคัน เอาคันนี้มานะครับผม เออแล้วก็คันนี้เข้าไป นะครับโอเคเดี๋ยวเราเออเอาคันนี้ไปก่อนก็ได้เอาคันนี้ไปไปเออไปใส่ก่อนก็ได้ครับผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเครนออกมาด้วยครับผมเอาเครนออกมาด้วยนะครับเครนออกมาด้วยอ๋อเตรียมของเตรียมของครับผมเตรียมของ เครนเครนเครนนะครับผมเครนคันนี้โอเค อืมแล้วก็ขอตอนเช้าหน่อยเออไป อู้โอ้โหเย็นอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย อืม โอเคขอเช้าหน่อยพี่ขอเช้าหน่อยเอ้ยหน่อยจะเป็นเบายากเว้ย แวบโอเคเช้าแล้วผมเช้าแล้วนะครับไม่เป็นไรผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเหยียบมาเลย โอ้ตายหลายศพแล้วนะครับนี่ผมผมวิ่งผ่านทางนี้ผมเหยียบหลายหลายคนแล้ว <laughs> นะผมเอ้าพี่มาชนผมทำไมเนี่ยฮะ แวบโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับมาเอาของครับผมเบรกครับผมเข้าซอยนี้ครับผม ตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดสี่ตู้ครับผมโอ้โห ผมอยากรู้ว่ามันจะเอาเอ่อแมคโครดันได้ไหม <laughs> ผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะแมคโครดันได้หรือไม่อ่าก็รอดูอีกทีครับผม อีกโอเคผมแล้วก็เอาเอ่อเคนมาครับผม เอาเคนมาเอาเคนมานะครับ โอ้ เคนไปเคนไป โอ้ก็ต้องรอเคนไปยกอยู่ดีนะผมโอ้งานนี้ทั้งเคนทั้งแมคโครมึงจ้างเท่าไหร่แปดหมื่นโอ้โหดีมากเลยอันสุดท้ายนี่จ้างหมื่นเดียวครับผม <laughs> ทั้งเคนทั้งรถลากทั้งอะไรโอ้โหจ้างหมื่นเดียวนะครับอือ บอกเลยว่าถ้าของจริงอ่ะไม่คุ้มครับผมแค่จ้างเคนนี้ก็ปาไปแล้วสองสามหมื่นนะครับโอ้โห โอ้วันนี้พี่แกจ่ายหมื่นเดียวผมงานสุดท้ายนะเนี่ย ซื้อหินซื้ออะไรยังห้าหกหมื่นเลยครับผมแม่งานนี้หมื่นเดียวครับผมสุดยอดมากเลยครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด <laughs> ถูกมากครับค่าจ้างนะครับผม โอเคเราก็มาจอดไว้บริเวณตรงนี้แล้วกันนะผมเบรกอีกเอ้ยมันดิฟทำไมเนี่ย อย่าดิฟดิพี่อย่าดิฟโอเค เอ่อใช้เครนเล็กก็พอครับผมใช้เครนเล็กก็พอเคลื่อนย้ายสะดวกครับผม แวบ ปึ้งโอเค ปึ๊บอ๋อเราอาจได้กี่นาทีแล้วนี่อ๋อแปดนาทีแล้วเดี๋ยวผมไปย้ายรถคันนั้นมารอเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมายกกันเนาะนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมายกกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาย้ายรถคันนี้ไปกันเลยครับผมวืนวืนวืนเดี๋ยวย้ายต่อพ่วงกันไว้นะครับ โอเคถอยวืนอ่าหัวหัวลากอ่าเพลาเดียวนี้ก็แรงเหมือนกันนะ นะครับผมอ่าแรงเหมือนกันนะผมแรงใช้ได้นะ อู้ นไปจวดครับผม เฮ้อสวัสดีครับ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 อือหือไปครับ สวัสดีพี่โอ้โหเดินชิวเลยนะเหยียบแม่งเลย <laughs> เพราะมันน่าจะเหยียบได้เหมือน จี ที เอ เนาะนะครับเหยียบเหยียบแบบเหมือนมีคนเหมือนโดนเหยียบจริงๆรถก็จะกระเด็นด้วยอันนี้แม่งหายว่ะ มันมันหายผมเวลาเหยียบมันจะหายนะครับ แหมโอเคผมสวัสดีครับเราก็จะจอดไว้ตรงนี้ครับผมเบรกอีกโอ้โหนะครับผมโอเคเราอัดได้กี่นาทีแล้วอืมเก้านาทีโอเคผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมายกกันต่อนะครับคลิปนี้ก็ย้ายรถมาเฉยๆครับผมโอเคผมสวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ